คุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นกันที่ ปัญหาเกี่ยวกับการยึดคืนพื้นที่ป่าต้นน้ำที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปางครับล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านสิ่งแวดล้อมของจังหวัดลำปางครับได้เดินทางไปตรวจยึดคืนพื้นที่ป่าต้นน้ำในอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางหลังจากที่มีผู้บุกรุกแผ้วถางทำให้เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับก่อนจะนำไปขายให้กับนายทุนครับ คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามจังหวัดลำปางสนธิกำลังเจ้าหน้าที่จากกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้และธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางครับและก็ตำรวจภูธรเสริมงามฝ่ายปกครองอำเภอเสริมงามเข้าตรวจสอบบริเวณเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่เรียงซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านดงประดูหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเสริมขวาอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางครับหลังได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มนายทุนนะครับเข้ามาจ้างให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับแอบลักลอบบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนทำการแผ้วถางป่าให้เป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วครอบครองไว้ทำกินครับก่อนที่จะกว้านซื้อนะครับโดยให้ชาวบ้านนำมาขายต่ออีกทอดหนึ่งในราคาถูกและก็ที่จะนำมาเป็นการปลูกสวนปาล์มต่อไปครับ
จากการตรวจสอบค่ะก็พบว่าพื้นที่ป่าสงวนถูกบุกรุกรวมเจ็ดแปลงเนื้อที่ประมาณแปดสิบไร่โดยมีทั้งไม้ห่วงห้ามไม้สักไม้ประดู่และไม้แดงถูกตัดโค่นกองกระจัดกระจายกว่าสามสิบสองท่อนนะคะรวมถึงยังมีต้นไม้อีกนานาชนิดค่ะที่ถูกสับกลางลำต้นให้ยืนต้นตายอีกหลายต้นคิดเป็นมูลค่าความเสียหายของรัฐกว่าห้าล้านบาทค่ะขณะนี้ก็ตรวจสอบไม่พบกลุ่มผู้บุกรุกแผ้วถางป่านะคะก็คาดว่าจะไหวตัวทันและหลบหนีไปแล้วค่ะ
ทั้งนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ทำการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมนำไม้ทั้งหมดนะครับส่งให้กับตำรวจภูธรเสริมงามเพื่อสืบสวนหากลุ่มผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับพร้อมแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่นะครับว่าการกระทำดังกล่าวฮะเป็นการกระทำความผิดของกฎหมายนะครับก็ไม่สามารถที่จะสามารถทำได้นะฮะ